สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนและ FC ของบอสโจนะครับ กะมื้อนี้มาพบกับผมครับ banphot เกาะรั้วอีสานครับผม จะพามาชมบรรยากาศตอนแลงๆ เขียวขจีครับ ตอนนี้ก็เข้าฤดูกาลหว่านข้าวครับผม ท้องไร่ท้องนาแนมไปไสก็เขียวขจีครับผม มาชมบรรยากาศ ผู้ใดไปเก็บเห็ดนำเขาเจ้าบ่ เจ้าไปเอาเห็ดมาแต่ไส เห็ดปวก ผู้ดีหญ้าตาย ผู้ดีหญ้าตาย อู้ หญ้างาม โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ อีสาน ชุ่มฉ่ำ เอ้สม เจ้าไปเอาเห็ดมาแต่ไส พี่หาเห็ดให้เขาเจ้าซาเขาเจ้าลือแท้ ได้มาหลายบ่ นี่ครับ ชีวิตแบบชนบทแบบบ้านๆครับ บ้านๆ นี่ก็คือ นี่บ้าน นี่บ้านครับ นี่บ้าน นี่บ้าน ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนี่บ้านครับ ฝั่งนี้วัด ตรงไปข้างหน้านะครับ โรงเรียนครับ โรงเรียนประถมฮอด ม.3 ครับ แต่ว่าก็เป็นตาตกอยู่ครับ มื้อนี้ทำทรงอยู่ ฟ้าฝนมืดทีมมาจากทางพุ้น แต่ว่าอยาก หว่างสองสามมื้อน้ำยังเต็ม เต็มไฮ่เต็มนาเลยครับนี่ นี่มันก็บกแน่แล้ว เพิ่นก็เลยมาไถ ไถตากไว้จักหน่อย จักสามมื้อสี่มื้อ เพิ่นก็สิมาปั่นแล้ว บัดนี้เริ่มปั่น ไล่ปั่นข้าว ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ นี่ละ สุขใดไหนเล่าจะเท่าที่บ้านเราครับ นี่ละ อากาศก็สดชื่น ลมก็พัดโซยมา แต่ว่าฮอดเวลาเพิ่นไถหว่านข้าวนี่ โอ้ย รถนี่ญาดคิวกันนี่ครับ รถไถนี่ แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าเพิ่นเอาไร่ละจักบาท นี่แหละครับพี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ พู้นตรงไปที่ตายางพู้นครับ โรงเรียนครับ โรงเรียนก็บ่ไกลครับ มาเข้านี่ มาเข้าอยู่โรงเรียนนี่มีหลายบ้านครับ สอง สาม สี่บ้าน แต่กี้แฮ่งหลายเด็กน้อยนักเรียน สามบ้านสี่บ้าน ตอนนี้ก็แตกแยกสาขาออกไป เพิ่นก็ไปเข้าทางใหม่นำ เด็กน้อยก็มีอยู่ครับ ดอกมะขาม นี่นะครับ นี่ละวัดโคกสว่างอารมณ์ อันนี้ก็บ้านโคกสว่างครับ บ้าน แต่กี้มันเป็นบ้านเดียวครับ แต่กี้เป็นบ้าน ชื่อว่าบ้านอีเติง บัดนี้เพิ่นก็เลยแยกออกเป็นสองหมู่บ้าน คือแบ่งครึ่ง บ้านโคกสว่างกับบ้านอีเติงครับ ประมาณ 600 หลังคาเรือนครับ ครับ จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ช่องน้อยๆ FC พลังเงียบของอีหล่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับผม สวัสดีครับ